สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับทางช่องพระบ้านมงคลชีวิต ใน อี พี ที่หนึ่งร้อยห้าสิบแปดกันค่ะ
วันนี้นะคะมีพระบ้านพระเก่าเก็บเดิมๆนะคะคุณท่าน พระงานสายประกวดนะคะ มาแบ่งปันให้กับท่านได้รับชมไปพร้อมๆกันทั้งหมด สิบเก้า รายการค่ะ หากวันนี้ท่านใดสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะท่าน ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยนะคะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นนะคะ หากวันนี้ท่านใดนะคะ สนใจบูชาหมายเลขเจ็ด ท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขเจ็ดได้เลยนะคะ รายการนี้ก็จะเป็นเหรียญนะท่านของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ เหรียญสามัคคีนะคะท่านเนื้อ เปียกทองนะคะ รายการนี้ค่ะมาพร้อมเลี่ยมกรอบนะท่านด้านหลังก็จะมีผ้ายันนะคะ ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสูงนะคะท่านเหรียญสามัคคีนะคะ หรือท่านใดนะคะสนใจนะคะ หมายเลขที่สิบสองค่ะ แจ้งปิดเป็นหมายเลขสิบสองได้เลยนะคะ รายการนี้เป็นเหรียญเนื้อด้วงของท่านของหลวงปู่มหาศิราสิริจันโทนะคะ ท่านใดนะคะศรัทธานะคะ เป็นเหรียญปีหกสองของท่านเหรียญนี้ควรเก็บมากๆเลยนะคะ ไม่ควรปล่อยให้หลุดค่ะ ไม่พลาดนะคะท่าน หรือท่านใดสนใจหมายเลขสิบเจ็ด สิบแปดนะคะ เป็นพระงานสวยสายประกาศนะคะท่านได้รับรางวัลท่านจะได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศไปเลยนะคะ วิธีง่ายๆเลยนะคะคุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม จะส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านค่ะ หากวันนี้ท่านใดปิดทันจองทันได้รายการไหนไปนะคะ น้องขอแสดงความยินดีล่วงหน้าเลยนะท่าน ไม่ควรปล่อยผ่านไม่ควรปล่อยหลุดนะคะท่านวันนี้นะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาเริ่มรับชมกันที่หมายเลขหนึ่งค่ะ วันนี้นะคะหมายเลขหนึ่งค่ะ ขอเปิดด้วยรายการนี้เลยนะคะท่านเป็นมีดหมอนะคะ ของหลวงปู่ทิมนะคะท่านวัดระหารไร่จังหวัดระยองค่ะนี่ค่ะมีรูปภาพท่านนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นแหน่นาคนะคะท่าน งามมากๆนะคะ เป็นยันห้าด้วยนะท่านรอยจานยันอักขระท่านเต็มนะคะนี่ค่ะแหน่นาคนะท่าน งามมากๆเลยนะคะ ท่านใดนะคะ สายเครื่องรางสายวัตถุมงคลไม่ควรพลาดค่ะ เล่มนี้เป็นของหลวงปู่ทิมนะคะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันชัดๆค่ะ ด้านในนะคะท่านนะคะจะเห็นรอยจานยันอักขระท่านเต็มเลยนะคะ นี่ค่ะรอยจานท่านใบมีดงามๆเลยนะคะ เล่มนี้นะคะ หากท่านใดสนใจรายการนี้เล่มนี้ปลอดแบ่งปันให้เลยนะคะ ที่ห้าร้อยห้าสิบบาทพอค่ะท่าน ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นจัดส่งให้ฟรีเลยน้องท่านมีเพียงแค่หนึ่งเล่มเท่านั้นนะปิดให้ทันจองกันให้ทันค่ะ เป็นมีดหมอของหลวงปู่ทิมน้องท่านวัดระหารไร่จังหวัดระยองนะคะ วันนี้แบ่งปันที่ห้าร้อยห้าสิบบาทพอค่ะท่าน ท่านใดรับสนใจแจ้งปิดหมายเลขหนึ่งแล้วก็โทรเข้ามาได้เลยนะคะ มากันต่อของท่านที่หมายเลขสองค่ะ รายการนี้นะคะเป็นหลวงพ่อปานค่ะ วัดบางนมโคอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ เป็นเนื้อดินเผายอดนิยมของท่านเป็นพิมพ์ทรงไก่หางหางสี่เส้นนะคะท่าน พิมพ์ชัดนะคะ ท่านดูนะคะ มวลสารเดิมๆค่ะ เนื้อดินนะคะ พิมพ์ชัดค่ะ ตรงหัวนะคะท่านก็จะมีมหาอุดนะท่านเป็น อันนี้ค่ะ มีมหาอุดนะท่าน เป็นผงมหาอุดนะคะ ปิดจุกไว้ด้านบนนะคะ มวลสารเดิมๆ องค์สภาพสวยสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีบิน ไม่มีหักซ่อมใดๆทั้งสิ้นนะท่าน ท่านจะได้รับพร้อมกล่องเลยนะคะ ท่านได้รับรายการนี้วันนี้ปลอดแบ่งปันให้เลยนะคะ ที่ ห้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยห้าสิบ บาทน้องท่านเนื้องามมากๆค่ะ ด้านบนก็จะมีผงมหาอุดนะคะ เป็นพิมพ์ทรงไก่หางสี่เส้นนะคะ ของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคค่ะ ต่อมาค่ะท่านมากันที่รายการที่สามนะคะ หมายเลขสามวันนี้ค่ะขออนุญาตนะคะท่านให้ท่านดูหน้ากล่องกันชัดๆค่ะ เป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ของหลวงพ่ออิฐวัดจุรามณีค่ะ เป็นปีสองห้าสี่เจ็ดนะคะท่านจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ ชุดนี้ควรเก็บไว้นะคะท่านเป็นองค์หล่อโบราณเนื้อทองเหลืองนะคะ ชุดกรรมการนี้ท่านจะได้รับทั้งหมดห้าองค์เลยนะคะ เป็นท้าวเวสสุวรรณของหลวงพ่ออิฐนะคะท่านวัดจุรามณีนั่นเองค่ะ ชุดนี้ท่านได้รับนะคะ วันนี้ปล่อยให้เลยนะคะ ที่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ เจ็ดร้อยห้าสิบบาททุกท่านมีเพียงแค่หนึ่งชุดนะคะนี่ค่ะ เป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณของหลวงพ่ออิฐวัดจุรามณีนะท่าน องค์หล่อโบราณทองเหลืองนะคะ ได้รับทั้งหมดห้าองค์พร้อมกล่องเลยนะคะ หน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนท่านมั่นใจได้เลยนะท่าน ได้มาจากวัดเดิมๆแน่นอนของท่าน แบ่งปันกันไปนะคะ วันนี้นะคะ ให้กับลูกค้าช่องปัญญาได้เช่าบูชาได้เก็บกันนะคะ ท่านใดศรัทธาองค์ท้าวเวสสุวรรณนะท่านองค์งามๆนะคะหล่อโบราณค่ะ วัดจุรามณีของหลวงพ่ออิฐนะคะห้าองค์แบบนี้ค่ะท่านวันนี้ปล่อยแบ่งปันเพียงเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ มากันต่อเลยนะคะ ที่หมายเลขสี่ค่ะ รายการนี้นะท่านเป็นฤาษีนะท่านเป็นองค์หล่อโบราณฤาษีนะคะนี่ค่ะท่านดูนะคะ เนื้อองค์พระนะคะ จะบุทองด้วยนะคะท่าน เป็นพระรัตนะนะคะท่านเนื้ออ่าบุทองนะคะท่านองค์หล่อโบราณค่ะเป็นเนื้อโลหะผสมนะคะท่านมีคราบทององค์ลงรักปิดทองเต็มองค์พระเลยนะคะ นี่ค่ะเนื้องามนะท่านด้านหลังนะคะ องค์นี้เป็นพระฤาษีนะคะ ท่านใดสนใจรายการนี้วันนี้ขอปล่อยเลยนะคะ ที่สี่ร้อยบาทค่ะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะท่าน นี่ค่ะ หน้าตาหลวงพ่อฤาษีท่านอาชัดนะท่าน องค์นี้นะคะ เป็นเนื้อบุทองด้วยนะท่าน ต่อมาค่ะมากันที่รายการที่ห้าค่ะ รายการนี้นะท่านเป็นพระรัตนะนะคะ บุทองเช่นกันค่ะท่านเป็นเนื้อโลหะผสมนะคะ ท่านดูก้นฐานค่ะ ก้นฐานนะท่านคราบขี้เบ้าเต็มๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะมวลสารเดิมๆนะท่านมีคราบทององค์ลงรักปิดทองนะคะเศียรท่านแหลมค่ะชฎาท่านแหลมนะคะ หน้าตาท่านชัดนะคะ ท่านได้รับแบ่งปันให้เลยที่สี่ร้อยบาทค่ะ สี่ร้อย บาทเท่านั้นเลยน้องท่านปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ พระรัตนะค่ะ หาเก็บกันยากนะคะ ท่านใดสนใจนะคะท่านนี่ค่ะ องค์ชฎางามๆเลยนะคะ ใต้ฐานนะคะคุณท่านก้นเต็มเลยนะคะ สี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะ มากันต่อค่ะที่หมายเลขหกค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมค่ะท่านถักเชือกนะคะ นี่ค่ะถักเชือกท่านเต็มเลยนะท่าน เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะ เก็บผิวองค์พระนะท่านองค์สภาพสวยสมบูรณ์ค่ะท่าน ท่านใดนะคะ สนใจพระปิดตารายการนี้นะคะ ของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงค่ะ แบ่งปันให้เลยนะคะที่ สี่ร้อย บาทค่ะ สี่ร้อย บาทเท่านั้นเลยนะท่านปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ปิดตานะคะท่านของหลวงปู่เอี่ยมนั่นเองค่ะ ท่านใดรับท่านใดสนใจโทรเข้ามาได้เลยนะคะ มากันต่อค่ะท่านที่หมายเลขเจ็ดค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นของหลวงพ่อฤาษีลิงดำค่ะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ เหรียญสามัคคีมีสุขค่ะ เหรียญเนื้อเปียกทองน้องท่าน ด้านในนะคะ ก็จะเป็นเลี่ยมของท่านด้านในก็จะมีสายสิญจน์น้องท่านมีผ้ายันนะคะ ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านใดรับรายการนี้ขอแบ่งปันให้เลยนะคะ ที่ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลขแปดค่ะ รายการนี้เป็นพระสมเด็จใบโพนะท่านปกโพนะคะ เนื้อก้นครกลายเสือค่ะ นี่ค่ะคุณท่าน เป็นปกโพนะคะ ของหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะคุณท่าน นี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ หลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีพร้อมเลี่ยมค่ะ ท่านใดสนใจรายการนี้ปล่อยแบ่งปันให้เลยนะคะ ที่ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ท่านดูค่ะเลี่ยมหนาๆให้กับท่านนะคะ ได้รับองค์พระพร้อมกรอบเลี่ยมของท่าน เก็บได้ยาวๆเก็บได้นานๆเลยนะคะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์นะคะท่านไม่ต้องกลัวว่าองค์พระจะแตกหักใดๆนะคะท่านเลี่ยมกันน้ำให้กับท่านค่ะ เลี่ยมกรอบหนาๆเลยนะคะ มวลสารเดิมๆของท่านด้านหน้าใบโพนะคะ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ มากันต่อค่ะที่หมายเลขเก้าค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญพญาเต่าเรือนของท่านรุ่นนี้เป็นรุ่นสุขใจนะคะเนื้อทองแดงงามๆค่ะนี่ค่ะ ด้านหน้าตอกโค้ดด้วยนะท่าน ยิ่งลงกล้องยิ่งเห็นเนื้อองค์พระท่านชัดนะคะเหรียญสวยเหรียญงามท่านจะได้รับของตรงตามคลิปวิดีโอเลยนะคะท่านเดินทางมาเป็นหลายร้อยกว่า อี พี นะคะ จะส่งให้ตรงครบทุกบ้านไม่มีปัญหาแน่นอนค่ะ โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้นะคะ แม่ค้าใจดีคุยง่ายค่ะท่าน ไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่พลาดนะคะท่าน ท่านใดไวได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะ นี่ค่ะ ท่านดูนะคะ รอยจานยันท่านเต็มค่ะ เหรียญพญาเต่าเรือนนะคะ ปล่อยแบ่งปันที่ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลขสิบค่ะ รายการนี้นะคะท่านเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะคะ มวลสารเดิมๆค่ะ เป็นพระเนื้อผงนะคะ ฐานท่านเต็มอกท่านเต็มนะคะท่านเศียรท่านทะลุซุ้มค่ะ นี่ค่ะ ผิวพระเดิมๆเลยนะคะ ท่านจะได้รับองค์พระพร้อมกรอบเลี่ยมเลยนะท่าน นี่ค่ะไม่ต้องไปเสียเวลาเลี่ยมหรือเสียค่าเลี่ยมที่ไหนแล้วนะคะด้านหลังไม่บิ่นไม่แตกหักค่ะองค์นี้ท่านได้รับนะคะพระสมเด็จงามๆค่ะปล่อยแบ่งปันให้เลยที่ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะมากันต่อค่ะที่หมายเลขสิบเอ็ดค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระสมเด็จนะท่านองค์นี้น่าจะเป็นปกโพนะคะท่านนี่ค่ะมวลสารเดิมๆมีคราบทององค์ลงรักปิดทองเก่าเดิมนะคะท่าน เป็นพระเนื้อผงนะคะ งามมากๆเลยนะคะเลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านค่ะ เลี่ยมกรอบเงินเก่านะท่านด้านหลังมีคราบทององค์ลงรักปิดทองนะคะท่านได้รับองค์นี้ปล่อยแบ่งปันให้เลยที่ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลขสิบสองค่ะรายการนี้นะคะเป็นรุ่นเหนือดวงของท่านเหรียญหลวงปู่มหาศิราสิริจันโทนะคะท่านใดนะคะท่านลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่ศิราท่านเยอะค่ะท่านใดที่ยังไม่มีเก็บนะคะท่านวันนี้นะคะขอความกรุณามาพิจารณาองค์นี้ไปพร้อมๆกันค่ะท่านนี่ค่ะหน้าตาท่านชัดนะคะลายเส้นคมค่ะลายเส้นตรงร่องน้ำหมากชัดๆเลยนะคะ เหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญเหนือดวงรุ่นแรกเมื่อปีหกสองค่ะท่านหลวงปู่มหาศิราสิริจันโทอายุท่านนะคะเจ็ดสิบห้าปีค่ะส่วนสงแก่แปะนะคะท่านอำเภอเมืองจังหวัด กาฬสินธุ์ค่ะท่านได้รับเหรียญนี้ปล่อยเลยนะคะที่ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะมากันต่อค่ะที่หมายเลขสิบสามค่ะรายการนี้นะคะเป็นเหรียญเป็นพระเนื้อผงของท่านของหลวงปู่มหาศิราสิริจันโทเช่นกันนะคะ นี่ค่ะเป็นดวงเศรษฐีรุ่นหนึ่งนะคะดวงเศรษฐีรุ่นหนึ่ง นี่ค่ะวัดโพสีสะอาดอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ เลี่ยมกันน้ำให้กับท่านนะคะเป็นดวงเศรษฐีรุ่นหนึ่งค่ะหน้าตาหลวงพ่อท่านชัดนะคะองค์นี้พร้อมเลี่ยมพร้อมหัวห่วงเลยนะคะท่านได้รับแบ่งปันให้เลยที่ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทนะคะมากันต่อค่ะที่หมายเลขสิบสี่ค่ะ รายการนี้นะคะท่านเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะองค์ลงรักปิดทองค่ะ นี่ค่ะท่านผิวพระนะคะมันๆนะคะท่านงามมากๆเลยนะคะด้านหลังเป็นหลังแบบนะคะเนื้อผงคุกรักค่ะปิดตาพ่อแก้ววัดเครือวันเลี่ยมกันน้ำให้กับท่านนะคะท่านได้รับองค์นี้ปล่อยเลยนะคะนี่ท่านเหมือนจะผิวพระจะเคลือบชะแลกด้วยนะคะผิวมันงามๆค่ะท่านได้รับนะคะเดิมๆสภาพองค์สวยสมบูรณ์แบ่งปันให้เลยที่ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะคะมากันต่อค่ะที่หมายเลขสิบห้าค่ะคุณท่าน รายการนี้นะคะเป็นพระฉลองนะคะยี่สิบห้าพุทธศตวรรษนะคะคุณท่านเป็นเนื้อตะกั่วนะคะท่านจะได้รับพร้อมกล่องเลยนะคะขออนุญาตเปิดให้ชมกันค่ะ เป็นเนื้อตะกั่วนะคะพระฉลองยี่สิบห้าพุทธศตวรรษของท่านองค์งามนะคะ นี่ค่ะ เสียนท่านแหลมงามเลยนะคะหน้าตาท่านชัดของท่านลายเส้นคมบล็อกนิยมเลยนะคะท่านได้รับพระ ฉลองยี่สิบห้าพุทธศตวรรษองค์นี้ปล่อยแบ่งปันให้เลยที่ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาททุกท่านมาดูด้านหลังกันชัดๆนะคะอนุญาตนะคะนี่ค่ะ บล็อกเดิมๆเป็นบล็อกนิยมเลยนะท่านเนื้อตะกั่วค่ะท่านใดศรัทธานะคะท่านควรมีเก็บไว้นะคะพระฉลองยี่สิบห้าพุทธศตวรรษค่ะก่อนที่หาจะหากันยากนะคะท่านจะได้รับพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะท่านแบ่งปันให้ที่ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ มากันต่อค่ะที่หมายเลขสิบหกค่ะ รายการนี้นะท่านเป็นพระปุหนังนะคะ นี่ค่ะเนื้อสำริดเงินเดิมๆของท่านเนื้อสำริดเงินนะคะเป็นพระปูหนังเป็นพระกุเก่าเดิมนะคะท่านได้รับรายการนี้ปล่อยแบ่งปันให้เลยที่ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะท่านเป็นพระปุหนังนะคะ เนื้อสำริดเงินค่ะท่านใดต้องการเก็บศึกษาเก็บสะสมนะท่านพระปูหนังรายการนี้นะคะพระกุเดิมๆค่ะห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะมากันต่อของท่านที่หมายเลขสิบเจ็ดค่ะรายการนี้นะคะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินเนื้อทองผสมนะคะปีสองสี่หกศูนย์วัดท่ามะไฟจังหวัดพิจิตรค่ะ เป็นพระหล่อพระปั๊มนะคะท่านนี่ค่ะ องค์ใหญ่เลยนะท่านวัดท่ามะไฟจังหวัดพิจิตรนะคะหลวงพ่อเงินเนื้อทองผสมนะคะ ท่านจะได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศเกียรตินิยมฉบับนี้นะคะท่านได้รับวันนี้ปล่อยแบ่งปันให้เลยที่เจ็ดร้อยบาทพร้อมส่งค่ะ เจ็ดร้อยบาทพร้อมส่งเลยนะท่านสวยสมกับได้รับรางวัลแน่นอนค่ะองค์นี้นะคะเป็นหลวงพ่อเงินเนื้อทองผสมนะท่านท่ามะไฟจังหวัดพิจิตรค่ะมาดูองค์พระกันชัดๆอีกทีนะคะท่านใดนะคะท่านสนใจนะคะฐานค่ะท่านดูนะคะลายเส้นขีดนะคะท่าน องค์งามมากๆค่ะฐานท่านกว้างนะคะหลวงพ่อเงินวัดท่ามะไฟค่ะหากันยากนะคะท่าน นี่ค่ะท่านใดนะคะมีบางคานเก็บแล้วนะคะองค์นี้ก็เป็นที่นิยมกันนะคะท่าน นี่ค่ะท่านใดรับนะคะได้รับองค์พระพร้อมใบเลยนะคะขอปล่อยให้ที่เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะต่อมาค่ะมากันที่รายการที่สิบแปดค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญพัดยศใหญ่ของหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะคะปีสองห้าหนึ่งหกประเภทเป็นเหรียญยอดนิยมค่ะท่านใดรับรายการนี้ปล่อยแบ่งปันให้เลยนะคะที่เจ็ดร้อยบาทค่ะ เจ็ดร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นเลยนะคะท่านปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะหากวันนี้ท่านใดสนใจหลายองค์หลายรายการมีราคาพิเศษมีส่วนลดให้แน่นอนค่ะท่านจะได้เป็นลูกค้าประจำกันนะคะนี่ค่ะตัวหนังสืออักขระท่านชัดนะคะของหลวงปู่โตค่ะ เหรียญพัดยศใหญ่นะคะท่านหน้าตาหลวงพ่อท่านชัดนะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะคะท่าน นี่ค่ะนำไปเลี่ยมใส่กรอบกันได้นะคะท่านจะเห็นนะคะเป็นคราบสนิมเขียวนะคะปีหนึ่งหกค่ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ พระสังวรพิมลนะคะท่านด้านหลังเป็นหลังยันตรีค่ะท่านได้รับหมายเลขสิบแปดนะคะจะได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศไปเลยนะท่าน ในมหกรรมการประกวดการอนุรักษ์พระเครื่องนะคะท่าน รายการนี้แบ่งปันให้เลยที่เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ต่อไปค่ะมากันที่รายการที่สิบเก้าค่ะ รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะท่านขอปล่อยนะคะ เป็นมีดหมอของหลวงพ่อเดิมนะคะ วัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ชุดนี้อยู่ในชุดเลี่ยมชานหมากเก่านะคะ ท่านใดรับรายการนี้นะคะ ปล่อยให้เลยนะคะที่หกร้อยบาทค่ะ หกร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นเลยนะท่านนี่ค่ะ เป็นมีดหมอของหลวงพ่อเดิมนะคะ นี่ค่ะรอยจานงามๆท่านชัดนะคะ อยู่ในชุดเลี่ยมชานหมากนะท่าน นี่ค่ะตอนบนก็จะมีหูห่วงนะคะท่านแล้วก็มีสายสิญจน์มีผ้ายันผูกนะคะ ของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะเล่มนี้ปล่อยให้เลยนะคะ ท่านใดตาไวตาถึงได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะหกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่อยู่รับชมกันมานะท่านจนท้ายคลิปวิดีโอแล้วนะคะ หากท่านใดสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหน ให้ท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลข แล้วก็สายด่วนสายตรงเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทาง ส่งฟรีครบทุกบ้านค่ะ หากวันนี้ท่านใดปิดทันจองทันได้องค์ไหนไปนะคะ น้องขอแสดงความยินดีล่วงหน้าเลยนะท่านฝากกดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ